เราจะมาดังไฟกันนะครับผม วันนี้จะทำน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาทูข้าวเหนียวปิ้งนะครับผม มาดังไฟกันก่อนเลยครับผม ดังไฟดังไฟ ทาน ดังไฟไปก่อนครับผม ร้านค้ายังไม่เปิด ดังไฟรอครับผมจะข้าวเหนียวหมูปิ้งกับน้ำพริกปลาทูครับผม ก็จะมาเตรียมทำ ไอ เครื่องผสมที่เราจะนั่นเลยนะครับผมที่เราจะทำใส่ไข่ไข่ปิ้งนะครับผม ก็จะมีผงนัวพริกผงแล้วก็ รสดีครับผม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวหยดหนึ่ง นี่ครับผมก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ไข่เลยนะครับผมตีใส่ไข่นะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม เหนียวที่ซื้อมานะครับผมร้อนๆเลยครับผมผมจะบี้ให้มันเบนๆนะครับผม เบนแบบบางบางที่สุดเลยนะครับผม เอาแบบเบนๆบางๆที่สุดเลยครับผม เนี่ยครับ มันจะเป็นออกมารูปทรงประมาณนี้นะครับผม เบนๆเดี๋ยวผมจะเอาไปจุ่มจุ่มใส่ไข่เลยนะครับผมแต่ถ่านเราถ่านไฟเรามันยังไงนั่นอยู่ครับผม ยังไม่ไม่เกรียมนี่ครับผมนี่ครับประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวผมจะเอามาจุ่มจุ่มจุ่มใส่ไข่นี่นะครับผม จะมาเตรียมเตาถ่านไว้แบบนี้นะครับผม อันนี้คือไข่เรานะครับผมอุปกรณ์ของเรา นี่คือตะไคร้เอาไว้เอาไว้ทานะครับผมตะไคร้ตัวนี้เอาไว้ทา พริกของเรา เดี๋ยวเราจะทำการย่างเลยนะครับผม ผม แบบนี้ได้มาแล้วนะผมจุ่มไปเลยครับผม นี่ครับจุ่มไปเลยครับผม แล้วก็ทาครับผมทาไข่ เอาไปย่างเลยครับผม อืมประมาณนี้ครับผม ถ้าไฟแรงเราก็พลิกเร็วๆเลยนะครับผมไฟแรง อืมประมาณนี้ครับผม ข้าวเหนียวหมูปิ้ง ทาเลยครับผม ไฟมันอาจจะแรงไปหน่อยนะครับผมเราก็คุมไฟให้ดีนะครับผมอย่ามันไหม้ ด้านมันเป็นจะเป็นแบบนี้นะครับผม เราต้องคุมต้องคุมไฟให้ได้นะครับผมอย่าให้มันไหม้นะครับผม มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมทำมันแห้งๆเลยนะครับผมนี่ครับผมน่าทานไหมครับผม แล้วก็ทาไปอีกเลยครับผม ทาไข่ ช่ำๆไปเลยครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมข้าวเหนียวไก่ปิ้งครับผมไปชมกันเลยครับผม นี่เลยครับผม น่าทานไหมครับผมร้อนๆเลยครับผม ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ